ตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเอาบนบานพระคุณ ก็กลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจเชื่อครับตลก
อารมณ์ดีนะ อีราชัน
โอ๊ย ตบทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิตาฝาดหรือเปล่า บัดซบ
อะไรกันทุกคน
ถึงรู้เช่นเห็นกันชัดๆนี่หรือสัญชาติผู้ชาย
อะไรกัน
แม้ มักง่ายขาดการระงับ
ทำอะไรผิดวะ
หา ที่จับลงจุ่ม
คืออะไรทุกคน
เจ้าพ่อ กิเลสกามารมณ์ทำตัวไม่สมศักดิ์ศรี ทำเหยียบขยี้ นักหนา ประพฤติเยี่ยงกาแต่กุม
อะไร
ก็เพราะคนหงที่เสียบให้ เธอจึง อวดใหญ่พยอง เจ้ากา ลำพองปีกกระพือ เหมือนผีกระสือแอบซุ่ม
ผีกระสือ
ขยุ่มเหยื่อจนเหลือยากเธอจึง มากมากลามกทำสกปรกฉันสุดจะเปรียบเธอทำเป็นเหยียบขยุ่ม ใจฉันอุทิศ คิดท้า ว่าเธอเป็นม้าสีหมอก มากลับหลอกจุดด่างดำเจ้าม้าต่ำแค่ตะกลม
พระองค์ท่าน
เจ้าม้างอ เหมือนควายหน้าหลอกมึงให้ตกเหว เจ้าม้า แล้วๆไม่ขอเลี้ยง จะไม่ขอเสียงมั่วสุม
ใจเย็นพระเจ้าค่ะ
ชาติมาเปรียว ควรปล่อยมาเลิกตีราคา ควบคุม
เดี๋ยวก่อนพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัว
ขอเดชะพระได้โปรดใหญ่จึงมาโกรธ กับกล้าว
จะแก้ตัวอะไรอีก
หรือใครเขาอยาก แก้ ยก ขอจงได้บอก ราชบุตรพระองค์ท่าน ฟัง
ไม่ต้องพูด
ฟังเลยนั้น
ชั่วที่สุด ทำผิดกฎยังไม่พ
ขอเดชะ พระได้โปรดใหญ่จึงมาโกรธ กับเรา องค์ราชบุตรของบ่าว หรือใครเขาเย้า แก้มหยอก ขอใครเขาเย้าแก้มหยอก เราเปรียบเหมือนมวยที่ถูกหมัด ที่โดนสกัด คนมุม
ไอ้ราชัน ผิดอะไรอ่ะ ไม่ต้องพูด ไอ้ราชัน
ไม่มีอะไรพูดเลย
ทำกฎทำผิดกฎยังไม่พอ ยังกล้ามาเถียงเราอีก ไม่ต้องพูด ครั้งแรกที่เราเจอเจ้า
โดนตบคนเลย
เราคิดว่าเจ้าเป็นช้างเผือกงาเนียมที่อยู่ในป่าใหญ่แต่สุดท้ายแล้วเจ้ามันก็แค่ควายบ้านนอกไม่ต้องพูด ครั้งแรกที่เราเจอเจ้า เราคิดว่าเจ้าเป็นเพชรนิลจินดาแต่สุดท้ายแล้ว เจ้าก็แค่ไอ้เม็ดกรวดเม็ดทรายที่คนอื่นเขาเหยียบย่ำไม่ต้องพูด
เลวที่สุด
ครั้งแรกที่เราเจอเจ้า เจ้าบอกกับเราว่าเจ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่เพราะอย่างนี้สินะเจ้ามันไม่มีปู่ด่าย่าสอนไง
พระองค์ท่าน
ลุงนี้กูออกกับฟอร์มดีกว่า
แหมกูร้องผิดเนื้อหน่อยยังอย่าออกกระฟองเลย
ไอ้ราชัน
พระองค์ท่าน
แกยืนเทียบเสมอเราได้ยังไง
ขอเดชะเจ้าค่ะ กระหม่อมจำเป็นที่ต้องยืน อะไรกัน ด่าถึงบุพการีพ่อนะแม่ ด่ากระหม่อม กระหม่อมยอมได้ แต่ด่าถึงบุพการี เขายุ่งเลยเหรอ เขาไม่เกี่ยว แต่พระองค์ท่านเหยียดหยาม ว่าด่า นี่ยอมไม่ได้ ใช่ ไอ้ราชันคนนี้ มันเป็นอาหารที่ไม่ดี ทหารห่วย
ทำไมหมายความว่ายังไง อย่ามาท้าเรานะ
มีนิทานอยู่หนึ่งเรื่อง ที่จะเปรียบพระองค์ท่านเช่นกันพระเจ้าค่ะ มีเป็ดไก่น้ำ อยู่ฝูงหนึ่ง แต่มันมีอยู่ตัวหนึ่ง ที่มันคิดว่ามันเนี่ย สวยสง่า สะอาด เลยไม่อยากยุ่งกับตัวอื่น เพราะกลัวว่า ตัวอื่นจะกินสาบกินสาง มาติดตัวของมัน แต่หารู้ไหมเจ้าค่ะ ว่าในเป็ดฝูงนั้นที่เหม็นที่สุด ที่ส่งกลิ่นสาบกลิ่นสายคนรังเกียจที่สุด มันก็คือตัวมันนั่นแหละถ้าเปรียบไม่ง่าย ก็คือพระองค์ท่าน อัญเชิญพระเจ้าค่ะ
ไอ้ราชัน มันจะมากเกินไปแล้วนะ เราเป็นใครแล้วเจ้าเป็นใคร จะมาเปรียบข้าว่าเป็นเป็ดกลายน้ำอยากจะตายได้ยังไง
พระเจ้าค่ะ เมื่อกล่าวมองเป็นอาหารที่ห่วย ไม่จงรักภักดีต่อพระองค์ท่านเชิญเถิดประหารชีวิตไอ้ราชันมันเลย
อย่าท้านะ
เราหม่อมท้าเจ้าค่ะ
ก็บอกว่าอย่าท้าไง
เราหม่อมท้าเจ้าค่ะเชิญ
ตายเลยกูได้กลับบ้านไว
จะฆ่าได้เหรอ
พระเอกตายจะอยู่ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มันท้า อย่ามาท้านะ
ท้า
ส่งมีดทำทุบตีนทำไมเบน
ปีกกล้าขาแข็ง
คนละพวก
ดีเหมือนกัน จะได้ฆ่าหัวหน้าและเป็นหัวหน้าแทนเลย
นั่นแน่
ตายได้ก็ดีต่อไปนี้จะได้ไม่ต้องมาเสียตังค์ซื้อขนมเปี๊ยะกิน
กูต้องเป็น
ท้าใช่ไหม อยากตายแล้วก็จะได้ตายสมใจเลยฉัน
เป็นถึงกษัตริย์ ตัดและห้ามคืนคำเชิญเถอะ อยู่ไปก็ไม่มีค่า
บอกว่าอย่าท้าไง
ประหารทิ้งซะ
อีราชันตายซะเถอะ
เอาสิ
ฆ่าเลยนะคะอย่าฆ่าคนนั้นเลยฆ่าไอ้สองตัวนี่ดีกว่า
อย่านะกูต้องออกพร้อมมันไม่งั้นกูกลับไม่ถูก
เสียใจ ไอ้นำชัยมันก็ไปด้วยค่ายนำชัยแทนก็ได้ไหมคะ แล้วมันหล่อด้วย แล้วจะเจออีกไหมเนี่ย
เชิญ
พูดไปแล้วด้วย
กษัตริย์ห้ามคืนคำ
โอ้ย
ราชาวันนี้พร้อมตาย
ท้าทายดีนักนะ อยากตายฉันก็จะสนองให้ไอ้ราชันตายแล้ว
อ้าว เฮ้ย
ราชัน ราชัน ฉันช่วยด้วยนะ
คนนามใด
ทุกคนไม่เกี่ยว เรื่องนี้มันเป็นพี่กับน้องเท่านั้นที่มีเรื่อง กูต้องการตัวอัญเชิญมึงไม่เกี่ยวถอยไป
ถ้าต้องการจะขึ้นมาเอาเลย
ไม่ได้ไงอ่ะ
ได้ไงอะเราบอกไม่ได้เป็นทหารแล้วไม่มีสิทธิ์ที่ช่วยพระองค์ท่านได้สิทธิ์นี้ของงดเพราะกำลังจะตายเชิญ
ทำไม
ฉั
กลัวหรือไง
นช่วยด้วยนะไอชิดมันจะฆ่าเราอ่ะ
เราไม่รู้จักกันเป็นคนธรรมดาไม่รู้จักว่าองค์อัญเชิญคือใคร
ไม่ช่วยใช่ไหม
ไม่ช่วย
ลงมา
ไม่ช่วย สู้เองก็ได้
ไอ้พระเอกฟ้ามีตายังไม่นอนเลย
เข้ามา
กูรู้ว่ามึงหมดตัวไปแล้วเนี่ย ลบหน้ากันมั่งมั้ง
เฮ้ย พองเฮ้ยมึงไม่เกี่ยวถอยมา
เอาเถอะกูยอมตาย
ชัยโย ราชันสู้เขานะ ชัยโย ราชันระวังตัวด้วยนะ ราชันระวังตัวด้วยนะ อ้าว
มีได้อย่างนี้กันด้วย งอนงอน
ไม่ช่วยใช่ไหม
ไม่ช่วย
ไม่ช่วยสู้เองก็ได้
เฮ้ย
มาลุยเลย
เข้ามา ไอ้
ไอ้ มึงอีกแล้วเหรอ
เชียร์ ราชันสู้เขา สู้เขานะราชันไว้
เฮ้ยโดนเขาแล้ว
โอ้ย
ไปเลย
ไอ้ชั่ว
อ้าว
ช่วยด้วย
เอ้ ย